วันนี้ผมออกตามหาดาบที่แข็งแกร่งที่สุดใน map และการลงดันที่ยากที่สุดใน map และดาบจอมมารที่ได้มานั้นมันจะคุ้มหรือไม่ พลังจะโหดขนาดไหน คงต้องเสียเวลาไปเท่าไหร่ ติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits จะเป็นยังไง ไปดู เปิดคลิปมาด้วยทุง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 สะฮูผมบอกแล้วครับว่าไอ้ map นี่แม่งกาวจริงครั้งนี้เอาอะไรมาก็ไม่รู้ และแน่นอนคนเก่าๆอย่างผมก็ไม่ผ่านอยู่แล้วเริ่มปฏิบัติการการล่ากิ่งไม้ถังสีและแปลงทันที แล้วยังไม่ทันไรผมก็โดนพลังจางทาจากไหนไม่รู้โถมเข้าใส่นะนะนั่นมันอะไรฟ้า พลังที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่แน่นอนผมเป็นคนแค่แล้วจำแถมไม่พอผมยังเหลี่ยมเยอะด้วย ผมรู้ตัวดีครับว่าเข้าไปใกล้ๆมีหวังตายหาแน่นอนด้วยความได้เปรียบของดาทรงจินบูผมจึงตีลอยมันจากระยะไกลๆผมปล่อย skill ไปหลายครั้งจนดูท่าว่ามันคงจะตายแล้วล่ะจะเดินเข้ามาได้ใกล้เกาะผมก็โดนใยแมงมุมจากไหนไม่รู้พันรอบตัว แล้วก็โดนจัดชุดใหญ่แล้วก็เรียบร้อยครับกลับมาอีกครั้งครั้งนี้ผมยังแค่เหมือนเดิมเปิด skill อมตะเข้าสู้แม่มเลยทีแรงแค่ไหนก็ไม่ตายหรอกเว้ยแต่ใครจะไปคิดว่ามันจะมี skill อมตะเหมือนกัน และจนกระทั่งในสุดก็สงบศึกกันได้สักทีเขาเก็บวัตถุดิบพร้อมล่าแล้วก็มาทุงทุงทุงซาฮูระ <coughs> พอดี TikTok ผมแม่งขึ้นแต่อะไรแบบเนี้ยสมองกูเน่าหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่มเต้นได้ด้วย skill มีอะไรมากครับก็แค่ฟาดไปเรื่อยๆแต่ skill นี้ <laughs> มันเปิด cutscene มาจากบอลแน่เก้าอี้ฟาดหัวสักป้าบแล้วก็เต้นต่อด้วยท่าทุงทุงทุงซาฮูระ แม่งปั่นจัดเลยครับพูดจริงเลยมีทุงทุงทุงซาฮูแล้วจะไม่มีตาลาเล่หรือตาลาลาได้ไง ซึ่งผมต้องมา craft ไอฉลามเรืองแสงนี่ก่อน แล้วก็ต้องมีรองเท้าจอแดนคู่โปรฉลามน้อยตาลาเลตาลาลาด้วยบางทีผมอาจจะพูดผิดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่แม่งพูดยากอ่ะ ซึ่งก็หาได้จากการสุ่มกล่อง แล้วก็เปิดกล่องกันยาวไปครับ แล้วก็ได้มาเร็วในกี้จอแดนหยิบฉลามและออบออกมาเตรียมตัวจะคาบฉลามเรืองแสงแต่ลืมไปผมสุ่มกล่องเมื่อกี้จะหมดเนื้อหมดตัวเลยนี่วะถ้าผมต้องออกไล่ล่าบอสฟาร์มเพชรและนั่นมันอะไรละนั่นนะบอส Head and Shoulder ที่มีลีลาการหมุนขวดอย่างสวยงาม และนั่นมันอะไรอีกแล้ว ผมคิดในใจว่าไอ้ map นี่มันจะมีอะไรที่ไม่เอาเข้ามาบ้าง แมวอูอีอานี่ก็เป็นบอสที่ถึกใช้ได้ครับแถมตีแรงด้วย แล้วก็ได้เพชรมาจนครบผมไม่รอช้ารีบควักของออกมาครับทันทีแต่น่าเสียดายที่ครั้งนี้ครับไม่ติดเสียทั้งของเสียทั้งเงินเลย แล้วก็สองโหมดที่มาใหม่ที่ผมไม่เคยเล่นด้าน Infinity กับหอพิภพไททันแต่ความที่มึงดูไททันจบมาก็เลยอยากจะลองลองผ่าพิภพไททันดู ก่อนจะลองมาต้องเอากองก้อนเรืองแสงนี้มาให้หัวหน้าเออร์วินด้วยจากนั้นมันก็จะส่งผมออกไปนอกกำแพง ภารกิจนี้คือผมต้องจัดการไททันหน้าซิกมาให้หมด โอ้โหมันก็ถึกอยู่นะก็จะตายหนึ่งตัวหนึ่ง skill นี่ยังไม่พอเลยครับ แต่ก็ spam skill ใส่ได้เลยก็ไม่ยากมากมายนักและแต่ละ wave ก็ผ่านผ่านไป เฮ้ยแมวมีตัวกิ้งด้วยแล้วกิ้งไม่พอมันดันกิ้งไวอีกผมสู้ทุก skill ที่มีมันก็ถึงนะแต่ก็ยังพอตีไหวอยู่แหละจนกระทั่งมาถึง wave ที่เจ็ดผมตีไม่ตายแล้วมันก็เจาะกำแพงเรามาได้โอ้ยผมไปได้แค่นี้เองเหรอผมคิดกับตัวเองในใจว่าผมคงอ่อนแอเกินไปแน่ๆจึงออกตามหาพลังที่ทำให้ผมแกร่งขึ้นอิจิโกะผมว่าอันนี้จะมาใหม่ครับยังไม่เคยเห็นมาก่อนและก็ใช่ถ้าจะบอกว่าพลังโหดๆก็ต้องพลังของจอมมารผมเดินมาหาจอมมารแวะต้อสาวของเฮียแกนิดหน่อยจ้า นี่แหละพลังที่ผมต้องการเป็นอย่างมากวัตถุดิบในการทำผมเช็คดูแล้วผมมีแค่สตาร์แบ็กนี่แหละครับที่เหลือยังขาดหมดเลยแฮะจึงจะมาเริ่มการล่าวัตถุดิบอย่างแรกเลยคือเรือฟีนิกซ์ที่ผมต้องการหาได้จากการเอากล้วยมาเรียกบอสฟีนิกซ์แล้วก็ฆ่าขูดรีดขูดเนื้อมันไปเรื่อยๆแล้วผมดูดูแล้วคงไม่ให้ drop ง่ายๆกล้วยที่มีในกระเป๋ายี่สิบกว่าอันคงไม่พอแน่ๆผมเลยกลับมาที่โลกหนึ่งมาขโมยกล้วยจากลิงจ๋อแถวนี้ฟาไปฟามาได้กล้วยมาสามร้อยลูกนี่ยังกูไปเหมาตลาดทั้งตลาดอีกนะเนี่ยแล้วก็มาเริ่มการขูดเลือดขูดเนื้อนกฟีนิกซ์มาสามร้อยลูกถ้าฟาร์มขนาดนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วครับและผลประกอบการนั่นก็เป็นอย่างที่หวังไว้ได้มาแล้วครับนี่ผมตีไปเป็นร้อยๆตัวแล้วมาแค่สองอันแม่แม่หายากจริงอะไรจริงและของที่ยังขาดก็คือแหวนสวรรค์กับคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แหวนสวรรค์นั้นมันหาได้จากบอสที่ปราสาทอะไรสักอย่างแต่เฮ้ไอ้บอสนั่นอยู่ไหนฟะและผมก็เพิ่งได้รู้ว่าเกมเขาเอาไอ้กอบบอสที่มันเคย drop แหวนออกไปแล้วผมคิดในแง่ดีหรือมันอาจจะอยู่ที่กอเสกบอสก็ได้ผมก็เลยลองเรียกบอสที่ผมไม่คุ้นชื่อดูเหมือนจะไม่ใช่แฮะจึงฆ่าแม่มเลยถ้าจากการหาข้อมูลมาทางเดียวที่เหลือคือได้จากการตีไททันเอาละงานหยาบแล้วไงลุงงี้รีบทำซะตั้งแต่ตอนนั้นดีกว่าแต่นั่นแหละค่ะไม่มีใครรู้อนาคตได้หรอกเพราะถ้ารู้ได้ผมคงมีเวลาเตรียมใจไว้ในวันที่เธอต้องลาแล้วล่ะในเมื่อแหวนมันไม่ได้หาได้ง่ายๆก็ต้องมาหาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์รอไปพลางๆที่มันจะหาได้จากการเปิดกล่องผมก็เลยจากการเปิดชุดใหญ่ทุ่มเนื้อเพชรทั้งหมดที่ผมมีเฮ้ยสงสัยผมจะดวงดีไว้ช่วงนี้ได้มาเฉยขางเขิดดีส่วนของอีกชิ้นที่เหลือจะว่าเป็นงานหนักเลยก็ได้โอกาส drop น้อยไม่พอดันไททันมันยังลงยากอีกก่อนจะเริ่มหาผมเลยต้องเตรียมตัวให้พร้อมโดยการเริ่มปฏิบัติการการฟาร์มเวลอีกครั้งที่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วครับว่าเวลมันตันที่เท่าไหร่ก็เลยฟาร์มแบบยาวๆไปครับขอแนะนำของดีเลยแล้วกันครับสตาร์บัคร้านนี้เขามีบริการการกด game pass แบบต่างๆมากมายอนิเมะไว้ก่อนอนิเมะเรนเจอร์เอ็กก็จะมีบริการรับฟาร์มบริการการ gift game pass ง่ายๆคือแทบจะมีหลายบริการที่คุณอยากใช้อะครับทางการซื้อไก่ตันรับฟาร์ม game pass Robux มาซื้อให้หน่อยสตาร์บัคผมกดเข้าไปดูเองยังอึ้งอ่ะมันมีทุกเกมที่ผมเล่นเลยถามจริงพอรอลิงก์ใต้ล่างคลิปครับแวะโฆษณาแป๊บเดียวกลับไปดูคลิปกันต่อแล้วผลประกอบการล่ะผมได้มาล้านกว่าเวลจากการฟาร์มไปสี่ชั่วโมงกว่าๆก็คิดว่าคงจะพอไปลงไหวแล้วล่ะเรามาคนดูในกระเป๋าดูซิว่าพอมีอะไรเจ๋งๆทำให้ผมโหดขึ้นได้บ้างผลอะไรเนี่ยผลชาวล็อกเหรอ skill ของผลนี้คือการทำตัวแบบชาวร็อกกระทืบเท้าอย่างรุนแรงดีดกีตาร์โหดๆเลงเพลงร็อกให้บอดฟังพอลอผมเองก็เป็นแฟนเพลงร็อกเหมือนกันนะครับกูร็อก <coughs> ต่อไปเป็นผลกุลากุลาหรือผลหนวดขาวแบบหนวดขาวของเท่ skill จะเป็นการใช้พลังสั่นสั่นตามสไตล์หนวดขาว และ skill สึนามิที่ขาดไปไม่ได้เลยว้าวโคตรเท่แล้วก็วันพีซอ่ะมีอยู่จริง ผมก็ไม่รู้มันทำอะไรได้เหมือนกันแต่รู้แค่ว่าวันพีซนะมีอยู่จริง <coughs> ดูจาก skill ที่ตีวงกว้างแล้วนั้นผมจะคิดว่าเอาไปลงดันไททันก็คงดีไม่ใช่น้อย ก็เลยลองเปลี่ยน stat นิดหน่อย อัพดาบจนตัน อัพผลให้เต็มแล้วก็มาในเวลารับภารกิจซาซาเกโยและแต่ละ wave แต่ละ wave ผ่านไปดูว่าผมจะตีแรงกว่าเดิม ที่ซึ่งผมจะตีแรงกว่าเดิมแค่ไหนก็เหมือนจะยังไม่พออยู่ดี แม่มเอ้ยมันถือเกิน ถึงจะล้างไวขนาดไหนก็ล้างไว้ไม่อยู่ผมคิดกับตัวเองในใจว่าคงจะยังแข็งแกร่งไม่พอ แต่ก็อัพ stat จนตันแล้วนะดาบพิทรงชินวุนนี่ก็โหดที่สุดที่ผมพอจะมีแล้ว ก็เลยเอาดาบพิทรงมาอัปเกรดกับสมุดนิดหน่อย แล้วผมก็ไปหาใน YouTube มาว่าเขาลงกันยังไงทำให้ผมได้รู้เลยครับว่าต่อให้โหดแค่ไหนมันก็ลงคนเดียวไม่ไหวมันต้องมีตี้ไปลงด้วยมันไลแล้วไง ผมก็เลยจะมาหาคนในเซิร์ฟไปลงด้วยพิมพ์ไปว่ามีใครอยากลงไททันไหมมีคนหล่อหน้าตาคล้ายผมเดินมาทำท่าว่าสนใจจะลงด้วย ผมก็เลยเปิดว่าแต่พอผมเปิดปุ๊บเอาแม่มหนีหายเฉย แล้วมายืนเหมือนจะมีใจทำไมฟะและต่อมาผมเจอ Discord ของเกมว่านะมีช่องที่เขาหาคนลงด้วยครับ ซึ่งมันก็มีเยอะเลยทั้งลงดันไททันลง Infinity ผมก็เลยไม่รอช้ารีบกดจอยเซิร์ฟวีไปอย่างไวนี่แหละของโคตรดี ผมเข้ามาในเซิร์ฟนี้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะลงกันอยู่ คนมาทีหลังอย่างเราก็ทำได้แค่รอ ระหว่างรอก็เลยไป warm ไม้ warm มือไล่ตีบอสตัวต่างๆ รอยาวไปครับ ใช้เวลานานพอควรในสุดคอกลับกันมาสักที ไม่รอช้าผมรีบไปยืนรวมพลแล้วก็บาย นี่แหละหน่วยสำรวจในการมากันเยอะๆให้ผมได้รู้เลยครับว่าแบบง่ายขึ้นเยอะจริงบวกกับ skill อะไรก็ไม่รู้ที่ปล่อยมาแบบโคตรเยอะถ้าให้ผมได้รู้เลยครับว่าต่อให้ผมจะพยายามเล่นแค่ไหนไอ้บอทพวกนี้แม่งก็ตายภายในเสี้ยววิอยู่ดี ผมก็เลยเปิด macro ช่วยเขาไปอันนี้ก็รู้ว่าจริงๆผมคงช่วยอะไรไม่ได้เยอะ เปิด macro ทิ้งไว้แล้วก็ไปนั่งดูการ์ตูนรอครับ ผมดูได้แป๊บๆก็ wave สิบสามแล้วเร็วโคตรของโคตรดีอย่างงี้สิถึงค่อยมีแวว ว่าผมจะได้ดาบอาน้อยขึ้นมาหน่อยแล้วก็เรียบร้อยชนะแล้วครับ มันก็ได้ของมาแต่ไม่ใช่ของที่ต้องการมันได้ไปกองของขวัญให้ผมมีโอกาสได้ลุ้นเล่นอีกครั้งหนึ่งแต่เปิดกองของขวัญมาก็ยังไม่ใช่ของที่อยากได้อยู่ดี แล้วก็ลงกันต่อยาวไปครับ เปิด macro ทิ้งไว้ช่วยๆกันตี แต่แต่ถึงมันจะลงเรื่อยๆแต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเพราะอยู่ๆคนในเซิร์ฟเขาก็ออกกัน ผมก็เลยต้องออกไปหาเซิร์ฟใหม่ Discord อีกครั้ง เจอเซิร์ฟแล้วก็ไปลงกันต่อเลยครับ และระหว่างรอทีมสำรวจกลับมาผมแวะไปคาบฉลามเรืองแสง แล้วครั้งนี้มันก็ติดเฉ ยแต่เดี๋ยวไม่ค่อยทำแต่ละเละแต่ละลากก็แล้วกันพวกผมก็กลัวการพลาดลงไททันนะสิก็เลยยืนรออยู่หน้าตรงนี้รออยู่นานในสุดก็ได้ลงมาแล้วก็ไปลงกันต่อครับได้ของมาแต่ละอย่างก็ไม่ใช่ของที่ต้องการเลยสักอย่างแต่ผมก็ลงต่อไปอย่างไม่ย่อท้อผ่านไปหลายต่อหลายตาและรอบนี้ผมเพิ่งมารู้ว่า wave ที่สิบมันจะมีบอสไททันก่อออกมาด้วยแม่ขอสารภาพตามตรงเลยครับผมเปิด macro ทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยคนในเซิร์ฟเขาจัดการกันก็เลยไม่รู้ว่าแต่ละ wave มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่มันก็มีบางตาที่เราจะแพ้เพราะว่าไททันก่อที่ wave สิบผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไอ้ไททันก่อนี่มันโหดขนาดนี้ต้องกราบขอบคุณบารมีเพื่อนร่วมทีมครับผมก็ไม่รู้เขาจัดการมันยังไงเหมือนกันพอผมตีไปเรือไททันก่อนนี่มันแทบไม่ลดก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาใช้ skill อะไรในการตีเพราะว่าผมเปิด macro ไว้แล้วก็ไปดูการ์ตูนเลยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรครับแต่จากที่เราเดาคงเป็นดาบเก่งๆที่ผมไม่มีตัดภาพมาไอที่ผมฟาร์มไปอยู่นานจนได้เพชรมาสองแสนเกินจะสามแสนนะครับคิดดูว่าฟาร์มไปกี่ตากินเวลาในชีวิตจริงผมเป็นวันๆน่ะจนกระทั่งในสุดผมก็ได้มาแต่แต่แต่ผมไม่ได้หาได้เองครับเรียกเพื่อนผมมันได้มาซ้ำก็เลยให้ผมแต่มันก็ไม่ได้ให้ฟรีๆเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาคืนมันอยู่ดีแม่อย่างนี้เรียกว่าให้เลยเพื่อนเอ้ยอย่างนี้เรียกว่าให้ยืมดีกว่าแต่ก็เป็นไรครับอย่างน้อยเฮียแกก็ใจดีให้ผมยืมมาเล่นก่อนผมจึงมาชักช้ารีรอรีบไปหาเฮียอานอสทันทีผมก็เพิ่งรู้มาเหมือนกันว่าผลชาวล็อกนี่สามารถบินได้โว้ขางโคตรดีนี่สิ่งที่ผมตามหาพลังที่บินได้แบบจริงใจผมมาเฮียอานอสยังว่องไวพอคว้าของที่เฮียแกต้องการออกมา Star Bag เลือดฟินิกซ์และของดีของเด็ดแหวนสวรรค์แล้วก็คัมภีร์สวรรค์นี่ด้วยโว้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียแกใช้สองแสนเพชรเลยเหรอดีนะผมฟาร์มมาหลายตาเลยมีเพชรพอแล้วก็ได้มาแล้วว้าวคุณดูรูปร่างลักษณะท่าทางของดาวเวทนี่สิแม่มเท่โคตรของโคตรดีมันเป็นประมาณดาบดำบวกเคลือบด้วยพลังเงาแห่งความชั่วร้ายอะไรเทือกนั้นและไม่ชักช้ารีรอผมรีบเอามาลอง skill ทันที skill แรกนั้นไม่เหมือนการเปิดวงแหวนเวทพร้อมยิงพลังอะไรไม่รู้ออกไปมันยิงได้ไกลโคตรเลยแถมวันนั้นยังพอ cooldown มันเร็วจังเลยอ่ะหนึ่งวิเองเหรอคือเราสามารถกดได้แบบรัวๆเลยครับโว้วโว้วโว้อย่างนี้ของโคตรดี นี่ถึงหน้าดาบที่เขาลือคือว่าเป็นดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมและต่อมาเป็นเหมือนการรวบรวมพลังมารอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาปล่อยไปคลื่นดาบเอผมนึกมันจะ cooldown เร็วกว่านี้นะแต่ก็ไม่เป็นไร skill นี้คงไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรมากแต่มันก็ปล่อยไกลอยู่ครับแบบไกลเลยอ่ะแถม damage นี่แรงแบบแรงโคตรเลยขังโคตรดีแม่ทำไม skill มันไกลจังเลยเพราะแต่ละ skill อ๋อแล้วก็ลืมไปเลยแฮะการตีธรรมดานั้นไม่เหมือนการตีตวัดดาบอะไรสักอย่างซึ่งมันเป็นการตีที่วงโคตรกว้างนี่นี่คือตีธรรมดาเลยเหรอตีธรรมดามันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็ฟาดเพียงไม่กี่ทีไม่กี่ทีบอกก็ตายแล้วครับโจนี่เป็นการตีธรรมดาที่โค ตรแรงและโคตรกว้าง เรียกว่าฟันดาบเลยอย่างนี้บ้านผมเรียกว่าควงดาบแต่ต่อมา skill ต่อมามันเหมือนการใช้คลื่นอะไรสักอย่างปล่อยออกมา ไม่รู้ว่ากินเตาหรือคลื่นความน่ากลัวแถมมีหัวใจเต้นตึกตักตึกตักก็ไม่มีอะไรมากครับ skill นี้เพราะว่าทีเด็ดอยู่ที่ skill นี้ต่างหาก skill นี้นะเป็นการกระโดดขึ้นไปรวบรวมพลังเวทเป็นก้อนใหญ่ๆปาลงมาแล้วก็บึ้มเป็นพลังขนาดระดับระเบิดโลกได้เลยโอ้โว้โคตรเท่ของโคตรดี damage นี่ต่อให้ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่แต่มันแรงแน่นอนผมมองแล้วครับว่าเกมเพลย์นี่แม่งทำเวอร์จริง skill เมื่อกี้ว่าเวอร์แล้วมาเจอ skill นี้น่าจะเวอร์กว่า skill นี้เป็นการตัดคาซีวะคุมากลางอากาศรวบรวมพลังมารหรือพลังเวทอะไรสักอย่าง เป็นเหมือนม่านพลังขนาดใหญ่ จากนั้นผมร่วงลงมาที่พื้นพร้อมด้วยพลังเวทที่ห่อหุ้มกาย กระทืบเท้าทีสองทีทำท่าทำทางเหมือนก็ล่าขาดน้ำแล้วแล้วก็ว้าวผมไม่รู้ผมทำอะไรแต่มันนี่มันอะไรกันฟะการระเบิดพลังระดับจักรวาลว้าวโคตรเท่ของโคตรดีนี่คือระดับที่เขาบอกว่าแข็งแกร่งสุดในเกมแม่งเท่โคตรเลยมาเจอความเท่ไปแล้วตัดภาพมาเจอความเก่ากันบ้างผมมาค้าตาลาเลวตาลาลาที่ผมค้างมาตั้งแต่ต้นคลิป skill ของมันนั้นเป็นการปล่อยฉลามสร้างคลื่นน้ำวนขี่ไนกี้จอแดนลอยล่องไปตามอากาศแล้วก็ทาราเลโรตาลาลาแม่ก็ skill ปันๆนะครับไม่มีอะไรมากจากที่เพื่อนของผมแนะนำมาเขาบอกว่าเขามีวิธีการหาแหวนสวรรค์ง่ายกว่าคือบอกให้ไปหาดัน infinity ครับใช่ซึ่งผมต้องหาแหวนสวรรค์ไปคืนเพื่อนผมอยู่ดีจึงมาจากชาลีรอขั้นแรกของต้องมา craft dungeon ultra หยิบวัตถุดิบออกมาแล้วก็มาเดี๋ยวลองลงกันดูครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมเข้ามานี่มันเล่นเกมในเรื่อง Solo Leveling นี่วะพร้อมกับมีเอลเดินออกมาเรื่อยๆเป็น wave wave เอ้ยผมลองเล่นไปก็ไม่ได้ยากนี่แต่ละ wave แต่ละ wave ก็ผ่านผ่านไปแล้วก็เดี๋ยวเดียวดูเหมือนผมจะประมาทเกินไปมีตัวอะไรจากไหนไม่รู้มาฆ่าผมเฉยเรียบร้อยครับความประมาทเป็นเหตุทำให้อาจเสียชีวิตได้อันนี้ของจริงครับเชื่อเลยแล้วผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าจริงมันมีวิธีที่ง่ายกว่าเยอะคือเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ด้วยซึ่งเขาบอกผมต้องไปยืนที่ต้นไม้แต่ต้นไม้ไม่เหมือนกันทุกต้นเลยผมจะไม่รู้ได้ไงฟะอ้าวต้นนี้เหรอผมลองยืนดูปรากฏว่า skill อะไรผมก็ตีไม่โดนงั้นลองย้ายต้นก็แล้วกันแล้วก็นี่ไงต้นนี้ครับเขาบอกว่าให้ผมกด skill C skill V แล้วก็คลิก spam spam ไปเรื่อยๆโอ้แล้วดูเหมือนมันจะได้จริงว่ากด skill V เสร็จผมไม่ตกกับต้นไม้ด้วยว้าวของโคตรดีโอเคงั้นก็เดี๋ยวก็ลองปล่อย เอ เอฟ เค ทิ้งไว้คืนนี้เดี๋ยวตอนเช้ามาดูกันครับว่าผมจะได้อะไรบ้างซึ่งหวังว่าผมจะได้แหวนสวรรค์นะนะแล้วก็ปล่อย เอ เอฟ เค ยาวไปตื่นเช้ามาดูผลประกอบการกันว้าวมันได้มาเกือบ สองพัน กว่า wave โอ้ของโคตรดีไปครั้งหน้าผมลอง เอ เอฟ เค ทั้งวันดูเลยดีกว่าเดี๋ยวยามาดูผลประกอบการกันครับผมได้อะไรมาบ้างอ่าก็ไม่รู้หรอกนะว่าได้อะไรมาแต่ที่รู้คือไม่ได้แหวนสวรรค์ก็แง่แหละมันคงไม่ได้หาได้ง่ายๆที่ผมได้มาคือกล่องสายลับที่เปิดออกมาแล้วของก็ยังกากๆเกลือๆอยู่ดีและนั่นคือทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits อี พี นี้จะหาได้เมื่อผมมีดาวโหดๆแล้ว อี พี หน้าผมจะไปตามล่าของที่ผมอยากได้จริงๆกันสักทีและคลิปนี้ผมขอสองร้อยไลค์กันแล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับ bye